ถ้าเราสั่งของจากจีนจาก taobao นะ สั่งเยอะๆ จะโดนภาษีไหม เลือกขนส่งแบบส่งตรงนะ หลายคนเนี่ยก็เป็นกังวลกับเรื่องภาษีกันมากๆเลยว่า เราสั่งของจากทางต่างประเทศจากเว็บไซต์จีนเนี่ย เราจะโดนเก็บภาษีหรือเปล่านะ ทีนี้ถ้าเกิดใครสั่งแบบขนส่งตรงนะ ที่ใน taobao เนี่ยก็จะมีบอกเอาไว้เลยนะว่ามันรวมภาษีแล้ว อันนี้นะคะก็คือเป็นหน้าจอของเวลาที่เราเลือกขนส่งแบบส่งตรงนะ โดยใช้ขนส่งของ taobao เนี่ย ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายชี้นี้แล้วบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปดูกฎต่างๆนะหรือระเบียบในการใช้ขนส่งแบบส่งตรง ตรงนี้จะเห็นไหมเขาเขียนว่าอัตราภาษีนะเขาบอกว่าภาษีศุลกากรเนี่ยรวมอยู่ในใบเสนอราคาค่าขนส่งเรียบร้อยแล้ว นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเราใช้ขนส่งแบบส่งตรงของ taobao นะ ขนส่งของ taobao เนี่ยเขาก็คือรวมค่าภาษีมาให้เราเรียบร้อยแล้ว ถึงแม้จะรวมภาษีแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเวลาที่เราจะเอาของจากจีนมาขายโดยเฉพาะ Pop Mart Labubu เนี่ยทุกคนจะต้องไปขออนุญาตก่อนนะ มีอันนึงที่ทุกคนจะต้องขออนุญาตก่อนขายนะ แต่เดี๋ยวบอกคลิปหน้าค่ะ